ครับสวัสดีครับสวัสดีตอน แรงๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อยู่ช่วงมั่นจานะครับมั่นจาสิไปโคกโพชัย นะครับ โคกโพชัยสิไปแก่งคอ เนาะ ถนนหนทางช่วงนี้ก็ สร้างกำลังสิแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็สร้างกำลังสิแล้ว คาดว่า แล้วก่อน 100% ก่อนปีใหม่ดอกเด้อเบิ่งนี่ นะครับ ไปได้หลายเติบแล้วมัน 90% แล้วนี่เหลือแต่เกาะกลางถนนเหลือเบิ่งกับตีเส้น จราจร บรรยากาศตอนแรงๆนะครับขี่ฟ้า เหลืองๆนะครับเพื่อนทางเมือง แจ้งข้อ โคกโพชัย นะครับบรรยากาศงาม เหลืองอาราม นะครับพี่น้อง ฝนที่ตกคือสิบ่ตกดอกเรือเบิ่ง นะครับกะมุ่งหน้าไปพุ่นละไปแจ้งข้อไปค้อนสวรรค์ไปชัยภูมิ นะครับเยี่ยมยามทีมงาน สะก่อนนะครับ คำสายนอนหันเมื่อนี่ คำสายนอนหันนะครับ มานอนล้าในรถปวดหลัง ครับเป็นกิจวัตรเนาะครับแต่เสาร์อาทิตย์อ่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สิออกเดินทางสิตลอด นะครับเว้นแต่ว่า สิมีงานพิเศษ สิไปบ่ได้ นะอาทิตย์หน้าไปบ่ได้แล้วพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้แล้วอาทิตย์หน้า มีงานพิเศษ ช่วงสิ้นเดือนก็เคลียร์งานจนฮอดวันที่5ที่6จบสิ้น แล้วก็ออกเดินทาง มาในพุ่นละ ปลายเดือนนะครับปลายเดือน จังสิได้ออกเดินทางที่หนึ่ง นะประมาณปลายเดือน ปลายเดือนก็สิพุ่นละพี่น้องสิไปพาไปเบิ่ง สะพานเทพสุดา เนาะ ปลายเดือนจะพาไปเบิ่งสะพานเทพสุดาพี่น้อง สะพานที่มีความยาวที่สุด นะครับสะพานน้ำจืดที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ2 กิโลกว่า เนาะ ข้ามเขื่อนลำปาว นะครับปลายเดือนในภาพไปเบิ้ง อาทิตย์นี้อ้อมแอมแถวนี้ก่อนนะครับไป แค่ สารคาม มา ขอนแก่นมามั่นจามานี่ละ นะครับเราก็ไป แก่งคอยชัยภูมิ ไปบ่ไกลนะครับ อาทิตย์นี้ไปบ่ไกล ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์ คือกำไรชีวิตนะครับ ชีวิตนั่งบ่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป นะครับ เดินทางก็จะได้ไปพ้อไปเห็นนะครับสิ่งที่มันแปลกมันใหม่ นะครับจังซี่แหละอยู่แต่บ้านบ่รู้จักว่าแถวนี้เขาเจ้าสร้างถนน สี่เลนนี่ มันจา แก่งคอชัยภูมิเนี่ยจนสิแล้วแล้วนั่งอยู่บ้านซื้อบ่รู้จักนี่ นะครับ อะไรมาก็ได้เห็น เนาะ ไปหูไปเห็น บ้านนั่นเมืองนี้นะครับเป็นจังซั่นจังซี่สภาพแบบนั้นแบบนี้ นะครับ แต่ละบ้านละเมืองเนี่ยพัฒนาบ่คือกัน นะครับแต่ส่วนมากพัฒนากันเบิด การคมนาคมเนี่ยรู้สึกว่า โอ้มาอันดับหนึ่งพี่น้อง นะครับ ถนนหนทางเนี่ยมาอันดับหนึ่งจังขึ้นไปเชียงใหม่วัง ก่อนๆนะ ครับบางช่วง วันปีใหม่ ก่อนหน้านั้นคือกันนะครับ ก่อนหน้านั้นก็หลงทางก็ว่าเขาสร้างถนนบ่ทันแล้ว บ่ติดป้าย พอแต่เขาสร้างถนนแล้วก็ไปบ่เป็นคือกันพี่น้อง มันหลายโพด หลงย้อนว่ามันเฮ็ดดี เนาะ จำหม้องเลี้ยวผิด แถวภาคเหนือว่ามันไปแถว แม่ฮ่องสอนซั่นล่ะที่ บ่ค่อยหลงทาง <laughs> หนทางบ่หลาย ทางบ่สลับซับซ้อน ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยถนนหนทางเนี่ย 90% เหลือแต่ตีเส้น ครับเกาะกลางถนนแน่นิดหน่อย ผู้มักแล่นนี่แล่น เอาแต่แล้วสิขึ้นสิแล่นเนาะครับ สะดวกสบายครับนะครับประเทศไทยนี่เส้นทางนี่ ที่ก้อนๆนะครับไปเลาะ ทางแม่น้ำโขงนะครับ คันว่า แตะมุกดาหารมาพุ่นนะครับแตะมุกดาหารมาตั้งแต่ มุกดาหารแต่เขมราฐ นะครับ เลาะมาพุ่นเขาเจ้าเฮ็ดดีมากเกือบแล้ว เกือบว่าทุกช่วงแล้ว นะครับมาฮอด ธาตุพนมนครพนม จากนครพนมก็มาบ้านมาท่าอุเทนมาบ้านแพง สิมาบึงกาฬก็มีบ่กี่ช่วงนะครับที่เฮ็ดยังบ่ทันแล้วที่ยังแล่นสวนทางกันอยู่ นะครับจากบึงกาฬมา หาหนองคายนี่ก็มีบ่กี่ช่วง นะน่าจะเป็นช่วงปากคาด ที่ยังแล่นสวนทางกันอยู่ จากหนองคายไป ปากชมไปเชียงคานกะ ช่วงศรีเชียงใหม่ไปอำเภอสังคมนะครับที่ เฮ็ดจังบ้านแล้ว ฮอดเชียงคาน นะครับนอกนั้นก็แล้วมาเยี่ยมเบิดแล้ว ถือว่าถนนหนทางดี นะครับนี่ก็คือสี่แยกอำเภอโคกโพชัยเนาะครับ หม้องนี้ บ่มีไฟแดงนะครับจะได้เท่าใดหม้องนี้ โคกโพชัยเป็นอำเภอน้อยๆนะครับพี่น้อง อำเภอบ่ใหญ่ อำเภอน้อยๆแต่ก่อนเป็นตำบลโคกโพชัยอยู่ใน ตำบลหนึ่งอยู่ในอำเภอมัญจาคีรี เอาเส้นทางบรรยากาศตอนแรกๆนะครับเส้นทางช่วง โคกโพชัยนะครับโคกโพชัยสิไปแก้งข้อนะครับฉีฟ้าแดงๆ นะครับฉีฟ้าแดงๆพ่อสลัวสลัวเนี่ยนะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็ดูดีพี่น้อง คันถนนหนทางมันดีเฮ็ดจั่งใดมันก็ดี เนาะ ขับรถก็มีความสำบายใจ ประหยัดกว่ากัน นะครับ บ่ได้เบรกดูบ่ได้ออกตัวดู นะครับ ความประหยัดมันอยู่หม้องนี้นะครับ บ่ได้ออกตัวดู บ่ได้เบรกดู ความเร็วสม่ำเสมอ เนาะการสึกหรอมันก็น้อยลง ความประหยัดมันก็ มีอยู่ในตัวของมัน
Give it to me like. I love you.
ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงบ้านทรัพย์สมบูรณ์นะครับ บ้านทรัพย์สมบูรณ์แต่ก่อนนี่เป็นบ้านน้อยๆแถวนี้ นะครับกลางคืนกลางค่ำกลางคืนบ่มีไผอยาก เที่ยวนะครับเส้นนี้ เนี่ย ถ้ารถยางแตกยางรั่วกลางค่ำกลางคืนมาเนี่ยขึ้นยากแล้วคนขับรถ แถวนี้ นะครับอาจจะมี หมู่มีพวกโดยที่บ่เคยรู้จักกันมาก่อนมาเยี่ยมมายามก็ได้นะครับแถวนี้ ทรัพย์สมบูรณ์ สิเข้าแก้งคร้อนี่
Give it to me like.
แต่เดี๋ยวนี้คนบ้านคนหลายแล้วนะครับ ความเจริญมา ฮอด นะครับถนนหนทางก็ สะดวกสบาย
I love you.
เอาข้างหน้าเขาคือ แก้งคร้อนะครับพี่น้อง ภูเขาสวยงาม นะครับ ของสวยงามสีฟ้า เหลืองๆออกเหลืองๆนะครับ
Give it to me like.
แล้วช่วงเปิ้นตะเวนลับฟ้า
I love you.
ช่วงนี้ช่วง6 โมงกว่านะครับสี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้ นะครับ เดินทางต่อนะครับคำใสนอนหันมือนี้ นะครับชีวิตคือการเดินทางการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ